เนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เราจะมาตอกตะปูเนาะพี่น้องตอกตะปูใส่บ้านเรา ว่าง่ายๆคือซ่อมบ้านเราเนาะพี่น้องซ่อมสิเฮ็ดแบบบ่อน เอาไว้เครื่องเนาะพี่น้องแบบห้อยเนาะพี่น้องห้อยแบบ เวลาห้อยห้อยกระเป๋าห้อยหยังพี่น้องมันง่ายๆพี่น้อง มันบ่มีบ่อนห้อยเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องพร้อมไปกันเลยพี่น้อง ตอกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนึง ออกแล้วเนาะพี่น้อง ตะปูตัวนี้มันคดเนาะพี่น้องก็เลยออกพี่น้อง นี่พี่น้องออกก็เลยเอาอันอันใหม่พี่น้อง ตอกมันอันนึง มันก็ได้เนาะพี่น้อง พี่น้องเนาะ เอาก็ออกก็เลยเนาะพี่น้องมันไม่ได้พี่น้อง นี่พี่น้องสิตอกอันใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันแยกมาตอกอันใหม่ เริ่มตอกเลย ออกกันเนาะพี่น้องตะปูคด อยากให้เบิ่ง สิออกเลย ออกแล้วเนาะ คดนะเราก็เอาตะปูตัวใหม่เนาะพี่น้องต่อ เอามาลองใส่ของพี่น้องพี่น้อง ของที่เอาไว้อันนั้นพี่น้องเอาไว้ใส่ เอาให้ได้มันนอนเนาะพี่น้องมัน มันได้ไหมเนาะ มันเข้าได้เนาะพี่น้อง ได้แล้วโอเคพี่น้องเราก็ตอกเลย เรียบร้อย เนาะ เอาเอาก็ได้บอลเอาไว้คลองเรียบร้อยพี่น้องงามๆเนาะลากเอาก็ถอดไปพี่น้องถอด แล้วเอาก็ ไว้คืนพี่น้องอันนี้คือกันพี่น้องเป็นถุงยางนะพี่น้อง ง่ายๆพี่น้อง อันนี้พี่น้องนี่พี่น้อง เอ้ย อืม ถอดนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หอยนี่เมียนนะพี่น้อง นี่พี่น้อง หอยนี่นะพี่น้อง ลาไว้มีชิ้นคน ไอ้นี่ไอ้เนี่ยแองพี่น้อง เชื่อนะ อ๋อ อะไรเอามาโข อืมมาพี่น้องเนาะ เวลาหาเอาไว้ มีเนาะของเอาไว้พี่น้องโอ้ย นี่พี่น้อง มันสิง่ายๆนะพี่น้องเวลาหาต่อ จะไว้คล้องพี่น้อง ยังเหลือ เนาะ ดอกคนนี้คือบ่น้ำพี่น้อง เอาไว้วันนี้นะพี่น้องเนาะ นี่เวลาเฮา เฮาเสียไว้หมวกเฮานะพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง อืมพี่น้อง ปิดนะ สิตอกพวกนี้พี่น้อง เวลาหานั้นนะพี่น้องมันสิ ง่ายพี่น้องตอกอันนั้น อืม ตอกนี้เอา อืม ว้าว มีลายตะปูเนาะ เอาอันนี้เราสิให้ตะปูมัน มันซึ้งอีกพี่น้อง เออ น้องตอกแล้วก็ประมาณนี้พี่น้อง ไว้ไว้แบบนี้พี่น้อง ก็ดักแค่นั้นอยู่พี่น้องแต่ตะปูหมดแล้วเนาะพี่น้องบ่มีตะปูพี่น้อง ตะปูมีแต่สองสามอันนี่แหละพี่น้องตะปูเนาะพี่น้องเนาะบ่หลายปานใดพี่น้องก็เลย ตอกส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันมี ตะปูมื้อหน้าก็สิตอกมื้อหน้าให้พี่น้องพี่น้องก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหล้วพี่น้องเอ้ย ตอกมันบ่มีวันไว้พี่น้องก็เลยเกะกะเนาะ